LTS คือใครทำธุรกิจมี business model อะไรครับแนวโน้มการเติบโตของแต่ละธุรกิจครับเป็นยังไงบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาครับอนาคตเราวางตัวเองไว้เป็นยังไงอะไรจะเป็น
ครับ ครับ
New S curve สำคัญครับ
ครับ เราก็คิดว่า AI ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่ณปัจจุบันโดยเฉพาะประเทศไทยเองนะครับเราก็มองว่าจริงๆยังเป็นความท้าทายที่น่าสนใจที่มีธุรกิจใหม่ๆซึ่งปัจจุบันเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าธุรกิจพวกนี้มีอยู่เกี่ยวกับด้าน AI นะครับธุรกิจใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็มองว่าเราพยายามที่จะศึกษาทางด้านนี้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของเราเองเนี่ยให้ดีที่สุดตอนที่โอกาสมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะ โตแบบก้าวกระโดดได้
และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพัฒน์ ตรัสโฆษิตนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Light Up Total Solution ครับหรือว่า LTS นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ยินดีครับ
ครับวันนี้จะเห็นว่าหุ้นของ LTS เป็นหุ้นหนึ่งตัวที่แม้ว่าจะเพิ่งเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ราคาก็ปรับตัวขึ้นมาได้อย่างร้อนแรงเป็นตัวที่สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยสนใจในธุรกิจของ
ครับ ครับ ครับ
LTS กันเยอะเลยทีเดียวครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ครับ
LTS คือใครทำธุรกิจมี business model อะไรครับ
ครับก็ LTS นะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2009 นะครับเริ่มจากการที่จะเป็นบริษัทนำเข้าขายพวกโคมไฟส่องสว่างนะครับให้กับโครงการต่างๆแล้วก็ผ่านทาง สถาปนิกนะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราก็มีการที่จะเพิ่มมองหาช่องทางในการเพิ่มมูลค่าสินค้านะครับโดยที่เราก็ offer เกี่ยวกับทางด้านพวก service ในทางด้านพวก lighting design นะครับออกแบบแสงสว่างให้กับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็แนะนำเรื่องการใช้สินค้าดูแลหลังการขายนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็มองหาเทรนด์ต่างๆนะครับเทรนด์ใหม่ๆที่น่าสนใจในตลาดนะครับซึ่งเราก็เข้าไปทำด้านทางด้านของเกี่ยวกับ
ครับ
Smart City นะครับโดยที่เราเน้นไปที่อุปกรณ์ใน Smart City ที่สำคัญนั่นก็คือตัว Smart Pole
ครับ
นะครับแล้วเราก็เริ่มที่จะศึกษาแล้วก็ได้งานเกี่ยวกับ Smart Pole เข้ามานะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าเราอยากที่จะเข้ามา มากเข้ามายุ่งเกี่ยวเข้ามาข้องเกี่ยวมากขึ้นในทางด้านของเกี่ยวกับทางด้าน IT นะครับเราก็เลยตั้ง Department IT ขึ้นมาสักประมาณ3ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เริ่มรับงาน IT มากขึ้นนะครับจนมาปีนี้เนี่ยเราก็ใช้ความเชี่ยวชาญของทีมงานเรานะครับเข้ามาสู่ธุรกิจ IT เนี่ยอย่างเต็มตัวมากขึ้นนอกเหนือจาก Lighting ก็มี IT เข้ามาด้วยนะครับโดยเราเน้นเกี่ยวกับทางด้าน IT ทางด้าน AI เป็นหลักนะครับ
ครับปัจจุบันก็คือแบ่งเป็น2ธุรกิจหลักๆธุรกิจไฟส่องสว่างหรือว่า
ครับ ใช่ครับ
Lighting
ครับ
กับธุรกิจ IT Solution นะครับ
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยแต่ละธุรกิจเป็นยังไงบ้างเริ่มจาก
ครับ
Lighting ก่อนอันนี้คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจตั้งแต่แรกเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับด้าน Lighting เนี่ยเราก็คือขายโคมไฟส่องสว่างทุกชนิดนะครับให้กับลูกค้าซึ่งลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มค่อนข้างจะ
ครับ
Luxury นิดนึงนะครับก็จะขายผ่าน ทางด้านของผู้ออกแบบนะครับซึ่งเราก็เข้าไปช่วยในเรื่องของการออกแบบแสงสว่างว่าทำยังไงพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยออกแบบแสงสว่างออกมาเนี่ยมีแสงสว่างที่สวยงามแล้วก็ดึงดูดความน่าสนใจของแต่ละพื้นที่ได้
ครับ
นะครับเราก็เข้าไปทางด้านของ Service ทางด้านออกแบบด้วยแล้วก็ แนะนำสินค้าแล้วก็ supply เรื่องสินค้าให้ด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านเกี่ยวกับ Smart Home นะครับที่เราก็เริ่มทำตลาดจริงจังเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมา ซึ่งเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ที่ชื่อว่า Ovivo นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกแบรนด์หนึ่งที่ได้รับรางวัลออกแบบเนี่ยมากมายด้าน R&D แล้วก็ Product Design นะครับอันนั้นเราก็เป็นสินค้าที่เราเพิ่มเติมขึ้นไปเวลาเราขายในโครงการเนี่ยก็จะไม่ได้ขายเฉพาะเรื่องของไฟส่องสว่างละเราก็จะขายเรื่องของ
ครับ
Smart Home Automation ด้วยนะครับจะควบคุมทางด้านไฟด้วย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในบ้านด้วย หรือว่าในโครงการนั้นด้วยนะครับเราก็จะมีของเรื่องของตัว Smart Pole นะครับที่เราก็ออกแบบขึ้นมา
อืม
แล้วก็ เริ่มขายกับโครงการต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง IT นะครับที่เราก็เริ่มเข้ามาบุกเบิกของสำหรับ
ครับ
part IT นะครับในปีนี้เป็นต้นมา โดยเราเน้นไปที่ด้านของทางด้าน AI เป็นหลักนะครับโดยการที่จะเข้าไป set up ทางด้าน Data Center AI นะครับแล้วก็
ครับ
เกี่ยวกับทางด้าน sourcing สินค้าให้นะครับแล้วก็ล่าสุดเราก็มีโครงการที่เราไปซื้ออุปกรณ์ก็คือตัว GPU server นะครับแล้วก็ปล่อยให้เช่านะครับในการทำพวก AI model training ต่างๆครับก็จะเป็นประมาณภาพรวมธุรกิจของเรานะครับณตอนนี้ครับ
ครับ ลักษณะธุรกิจใครเป็นลูกค้าครับเป็นลักษณะ
ครับ
B2B หรือว่า B2C ครับ
ครับหลักๆของเรานะครับก็จะเป็น B2C นะครับถ้าเกิดเป็นเรื่อง Lighting นะครับเราก็จะเป็นลูกค้าที่เป็น end user นะครับก็จะเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการนะครับแล้วก็ เน้นเรื่องของเพิ่ม value เข้าไปนะครับไม่ได้ขายสินค้าอย่างเดียวแต่มีความเรียกว่าแนะนำในการใช้สินค้าหรือว่าการออกแบบพื้นที่ต่างๆเนี่ยให้สินค้าของเราไปใช้แล้วทำให้พื้นที่นั้นสวยขึ้นมาได้
ครับ
นะครับส่วนทางด้านของ IT ก็จะเป็น มีทั้งหน่วยงาน ทางราชการด้วยทางด้านการศึกษาด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็นกลุ่มเอกชนครับ
ครับพอร์ตรายได้ของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแบ่งเป็นธุรกิจไหนมีสัดส่วนเท่าไรครับ
ครับ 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 ครับถ้าเกิดแบ่งเป็นธุรกิจใหญ่ๆ2ส่วนนะครับก็คือส่วน Lighting นะครับแล้วก็ส่วน IT นะครับผ่านมา9เดือนเนี่ยส่วนธุรกิจทางด้านไฟส่องสว่างนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 70% ครับแล้วก็ที่เหลือเป็นส่วน IT นะครับครับประมาณ 30% ที่เหลือครับ
ครับ แนวโน้มการเติบโตของแต่ละธุรกิจครับเป็นยังไงบ้างในช่วงปีที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ ในปีที่ผ่านมานะครับก็ ทางด้านของ Lighting ก็ยังมีเขาเรียกว่าก็ยังมีกราฟของที่ยังคงที่อยู่นะครับแล้วก็มีโครงการขนาดใหญ่ที่เข้ามาก็ช่วยเสริมในการเติบโตขึ้นมานะครับส่วนของที่สินค้าที่เราเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นตัว Smart Home เนี่ยก็เพิ่งเริ่มเข้ามานะครับซึ่งก็คาดว่าจะเห็นตัวเลขที่ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยในต้นปีหน้านะครับเราก็ยังคิดว่าด้าน Lighting เนี่ยก็ยังมีความเติบโตของมันอยู่นะครับในด้านของตลาดเองในด้านของกลุ่มลูกค้าที่เราต้องเข้าถึงให้เพิ่มขึ้นเองนะครับแล้วก็บวกกับสินค้าที่เราเพิ่มขึ้นมาด้วยนะทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับส่วนของด้าน IT Solution เนี่ยเป็น business ใหม่ที่เรา เพิ่งจะเป็นจริงเป็นจังที่จะมีรับรู้รายได้จริงจังเนี่ยเพิ่งจะปีนี้นะครับเพราะปีที่แล้วเนี่ยเรารับรู้ได้สักประมาณแค่
ครับ
1% ของมูลค่ายอดขายเองด้วยซ้ำไปแต่ปีนี้มา9เดือนก็อยู่ที่ประมาณ 30% แล้วนะครับเราก็คิดว่าเราเพิ่งเริ่มมาสักประมาณครึ่งประมาณครึ่งปีนี้เองนะครับเราก็เริ่มเห็นภาพเริ่มเห็นตัวเลขที่เข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเราคิดว่า IT Solution เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่ธุรกิจที่จะเป็น ตัวที่การผลักดันยอดขายของเราเพิ่มขึ้นไปอีกได้ในอนาคตครับ
ครับ ปัจจุบัน 70% เนี่ยอยู่ในธุรกิจ
ครับ
ไฟส่องสว่าง 30 คือ
ใช่ครับ
IT Solution แต่บอกว่าในอนาคตจะเพิ่มสัดส่วนธุรกิจ
ครับ
IT เพิ่มมากขึ้นเป้าหมายของสัดส่วน
ครับ
IT จะขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับก็เราคาดว่าในปีหน้านะครับคิดว่าน่าจะดันไปถึงประมาณสัก 50% ได้ของยอดขายนะครับ
อืม
ครับอย่างน้อย 50% เนี่ยเป็นไปได้
ก็อาจจะเป็น 50-50 เท่ากันแล้วนะครับ
ใช่ครับก็เป็นไปได้ครับใช่
ครับ ในเรื่องของกำไรบ้างครับแต่ละธุรกิจเนี่ยมีอัตราการทำกำไรเป็นยังไงบ้างกำไรมากกำไรน้อยต่างกันไหมครับ
ครับ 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 คือถ้าเกิดธุรกิจที่ไฟเนี่ยยอดขายแต่ละโครงการเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่ากับ IT โดยที่เราเน้นไปโครงการที่เป็นไม่ได้อาจจะไม่ได้โครงการขนาดใหญ่ทั้งหมดนะครับเป็นโครงการบางครั้งก็เน้นไปที่ end user ที่เป็นคนใช้งานโดยตรงซึ่งก็จะให้ความสำคัญกับความสวยงามของสินค้าหรือว่าแสงสว่างที่ได้รับนะครับเราก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เรา มีรายได้หรือว่า gross profit margin เนี่ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทางด้าน IT ด้วยความที่เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับเราก็มีการ sourcing ของที่มูลค่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้ง
ครับ
ตัวกำไรตรงนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่
อืม
bottom line ก็ยังถือว่ารับได้อยู่
ครับ
ครับ
จากงบการเงินที่ประกาศออกมาล่าสุดนะครับ
ครับ
กำไรของแต่ละธุรกิจเนี่ยตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับทั้ง
ครับ
IT แล้วก็ไฟครับ
ครับก็ถ้าเกิดล่าสุดนะครับจริงๆก็ทางด้านไฟเนี่ยก็ยังคงเป็นตัว main อยู่ณตอนนี้
ครับ
ครับก็อยู่ที่สักประมาณ80 20 หรือ 70 30 ประมาณคร่าวๆประมาณนั้นอยู่เหมือนกันครับ
อืม ครับ
ครับ
แล้วในส่วนของ Margin ล่ะครับ Margin ระหว่างไฟกับ IT ที่บอกว่า IT เยอะกว่านี่เยอะกว่ามากไหมครับ
ครับ ตัวไฟจะเยอะกว่า IT
อ๋อไฟเยอะกว่า
พอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่เราเหมือนกับ
ครับ
เน้นอาจจะจำนวนไม่ได้เยอะมากหรือว่ายอดไม่ได้เยอะนะครับแต่เราใส่มูลค่าเข้าไปแล้วก็ใส่เขาเรียกว่ามีความ เกี่ยวข้องในตั้งแต่การออกแบบตั้งแต่ต้นเนี่ยเข้ามาเยอะนิดนึงบางครั้ง
อืม
IT เนี่ยก็จะมีสินค้าบางประเภทที่รู้อยู่แล้วต้องซื้ออะไรบ้างเพราะว่าเป็นสินค้าที่ใช้ประจำนะครับเพราะฉะนั้น margin ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับไฟ ครับก็ต้องสร้างความสมดุลระหว่าง2ธุรกิจนี้ธุรกิจอาจจะยอดไม่ได้เยอะเท่ากันในอนาคตนะครับเรื่องไฟอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ
ครับ
IT ในอนาคตแต่ margin เนี่ยจะดีกว่า IT คือจริงๆ IT เราจะแยกเป็น2อย่างนะครับเป็นทางด้าน
ครับ
Data Center ที่ Set up Data Center นะครับกับอีกอย่างนึงคือการให้บริการทางด้าน computation power ของตัว GPU server
ครับ
นะครับซึ่งการให้บริการตรงนั้นเนี่ย margin ก็จะดีกว่าตัวที่เป็นการที่จะ set up data center ที่เราจะเป็นการที่จะเข้าไป commissioning บ้างหรือว่าซื้อสินค้าบ้างนะครับตรงนั้นก็จะ margin ไม่ได้เยอะมากแต่ตัวที่เรา
ครับ
ให้บริการจะเป็นทางด้านให้การให้บริการทางด้าน cloud service ทางด้าน ทำตัว AI training พวกนี้ครับตัวนี้จะ margin ดีกว่า
ครับ
ครับ
แปลว่าธุรกิจใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือธุรกิจ
ครับ
Data Center หรือว่า Cloud นะครับ
ครับ
อันนี้เห็นความชัดเจนหรือว่าเริ่มดำเนินธุรกิจไปแล้วหรือยังครับ
ครับ ครับ ตัวที่เกี่ยวกับ ซื้อตัว GPU server มาให้ปล่อยแล้วก็ให้เช่านะครับตัวนี้เนี่ยเราเริ่มมีการเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็คาดว่าจะรู้เรื่องได้เนี่ย
ครับ
น่าจะปลาย Q เนี่ยครับเป็นไปได้อยู่ตอนนี้กำลัง set up อยู่ครับที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้
ครับ
ครับ
กลับไปที่กลยุทธ์การเติบโตบ้างครับเมื่อสักครู่นี้บอกไปว่าตอนนี้ธุรกิจหลักๆเนี่ยยังอยู่ในธุรกิจไฟแล้วก็บอกว่าจะเพิ่มสัดส่วนในธุรกิจที่เป็น
ครับ
IT มากขึ้นแล้วก็ในฝั่งของขา
ครับ
IT เนี่ยจะมี Data Center มากลายเป็นเครื่องยนต์กลไกสำคัญเลยนะครับ
ครับ ครับ
แผนการเติบโตในอนาคตหรือว่าเป้าหมายของเราต่อไปเป็นยังไงครับ
ครับ ครับ จริงๆก็ยังคงที่จะคือเราโตมาจากไฟนะครับเราก็ยังคงที่จะทำไฟต่อไปเพราะว่าด้วย
ครับ
resource ที่เรามีด้วยความรู้ที่เรามีด้วยพนักงานที่เรามีเนี่ยก็ยังมีความเชี่ยวชาญทางด้าน
อืม
lighting อยู่แล้วนะครับตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังที่จะ
ครับ
ตั้งเป้าหมายที่จะโตไปเรื่อยๆทุกปีอยู่นะครับด้วยการเพิ่มสินค้าเข้ามาด้วยการเข้าหากลุ่มลูกค้าให้เข้าให้ได้มากขึ้นให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มสินค้าที่มีนวัตกรรมตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนที่ต้องการสินค้าเทคโนโลยีที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวก
อืม
smart home
ครับ
หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่มี IoT เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับตรงนั้นก็ยังคงโตไปเรื่อยๆ
ใน ครับในธุรกิจไฟนี่ตอนนี้ปัจจุบันถือว่าเรามี
ครับ ครับ
ตำแหน่งอยู่ในตลาดมีส่วนแบ่งในการตลาดนี่ถือว่าเยอะไหมครับถ้าเทียบกับตลาดทั้งหมด
ครับ ครับ ครับถ้าเกิดในทางด้านของ Luxury Market นะครับที่เป็น B2C นะครับเราก็เชื่อว่าเราก็อยู่ใน ประมาณสัก top 3ถึง top 5 อยู่นะครับในทางด้านตลาดนี้ ครับก็คิดว่าเราก็ยังคงที่จะมุ่งหน้าเน้นไปทางด้านกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ในอนาคตนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วในธุรกิจ IT Solution บ้างครับเห็นโอกาสอะไรครับอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเพิ่มสัดส่วนของธุรกิจนี้มากขึ้น
ครับ ครับ ครับจริงๆก็เกี่ยวข้องมาจากไฟนะครับที่ผมเล่าตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราทำ Smart Pole ใช่ไหมครับ Smart Pole เนี่ยสิ่งที่สำคัญในการทำ Smart Pole อย่างหนึ่งเลยก็คือตัวแพลตฟอร์มในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆเพราะว่า Smart Pole ต้นหนึ่งเนี่ยมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอากาศนะครับจะเป็น
ครับ
CCTV ลำโพงนะครับ SOS ปุ่ม SOS กดเพื่อที่จะ มีเหตุด่วนเหตุร้ายก็กดได้นะครับมี EV Charger นะครับมีอีกหลายอย่างมากมายตามที่ ผู้ใช้ต้องการนะครับซึ่ง จุดที่สำคัญตรงนั้นด้วยเนี่ยก็คือการควบคุมอุปกรณ์ทุกอย่างเราก็ต้องการทำแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับซึ่งพอเราต้องการทำแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็เลยต้องตั้ง
ครับ
Department IT ในการที่จะเข้ามาตั้งเขียนแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมานะครับหลังจากตรงนั้นเราก็มองเห็นว่าศักยภาพของบุคลากรของเราเนี่ยซึ่งเป็นทีมงานจากอาจารย์
อืม
จากมหาวิทยาลัยทีมงานอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วก็มีความรู้อยู่แล้วนะครับสามารถทำได้มากกว่านั้นเราก็เลยคิดที่จะแตก department เนี่ยออกมาทำ IT อย่างอื่นเพื่อหารายได้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วเราก็มีได้พูดคุยกับ partner หรือว่า จากทีมงานของเราเองเนี่ยครับที่มี connection ที่ผ่านมานะครับโดยเราก็ไปเจอ partner ของเราที่กำลังศึกษาเรื่องทำ Data Center อยู่พอดีเหมือนกันเราก็เลยมีการพูดคุยแล้วก็มีการ offer service ของเราที่เราไปช่วย set up ได้ตรงนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราก็เลยขยับเข้ามาทางด้าน IT มากขึ้นเรื่อยๆจนมาเจอ industry ทางด้าน Data Center ที่มันกำลังมานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะขยายตัวในอนาคตอันใกล้เนี่ยอีกพอสมควรเลย
วิธีที่จะขยายธุรกิจไอทีให้เพิ่มขึ้นมาได้ครับเราจะทำยังไงต่อครับ
ครับ คือธุรกิจ IT โดยเฉพาะ AI ในบ้านเรานะครับปัจจุบันทรัพยากรบุคคลเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่มีความท้าทายอยู่เพราะว่าความต้องการกับสิ่งที่ผลิตออกมาแต่ละปีเนี่ยก็ยังไม่
อืม ครับ
match กันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเรื่องของการ recruit คนเรื่องของการ training ของคนเรื่องของการจัดคนให้เหมาะสมกับการที่เรามีนะครับอาจจะไม่ต้องใช้คนของเราทั้งหมด 100% ในทุกงานก็ได้แต่
ครับ
ดูว่าจุดไหนคือจุดสำคัญของแต่ละงานที่เรามีนะครับใส่คนของเราที่มีความสามารถไปคุมตรงนั้นไว้แล้วก็อาจจะมีทีมงานอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือเพื่อที่จะ เรียกว่าใช้งานใช้กำลังคนที่มีอย่างจำกัดตอนนี้ ให้คุ้มค่ามากที่สุดแล้วก็ให้ควบคุมผลงานออกมาได้ดีที่สุดครับ
ครับเราคุยในฝั่งของรายได้แล้วก็แนวโน้มการเติบโตไปแล้วนะครับไปคุยในฝั่งของต้นทุนบ้างครับ
ครับ ครับ ครับ
ต้นทุนของธุรกิจมีอะไรบ้างครับ
ครับต้นทุนของเราอะนะครับหลักๆก็ค่าคนนะครับค่าพนักงาน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ค่าสินค้านะครับ แล้วก็ อย่างอื่นเนี่ยก็เป็นพวกค่าเช่าต่างๆครับหลักๆก็คือเราต้องเอาต้นทุนต่างๆพวกนี้แหละมาสร้างประโยชน์ให้กับเราได้มากที่สุด ครับ
ครับผลประกอบการ9เดือนแรกของปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ผลประกอบการก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับเราก็ยอดขายของเราก็อยู่ที่ประมาณ330ล้านใน9ปีแรกนะครับเทียบกับทั้งปีของปีที่แล้วประมาณ230ล้านนะครับในรอบทั้งปีเลยตอนนี้9เดือนก็มากกว่าทั้งปีที่แล้วแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ผลประกอบการเรื่องของกำไรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมานะครับจาก32ล้านปีที่แล้วตอนนี้ก็ประมาณ52ล้านละปีนี้ใน9เดือนนะครับก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจพอสมควรเหมือนกันครับ
ครับในปีหน้าพอจะมีเป้าหมายเรื่องของรายได้แล้วก็กำไรไหมครับ
ครับ <laughs> ครับปีหน้าเนี่ยคือเราก็ตั้งไว้ก่อนนะครับว่าแต่ละปีเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราเข้าตลาดมาเราคิดว่าแต่ละปีต้องโตสัก 20-30% ทุกปี
อืม
นะครับซึ่งเราก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเราตั้งไว้ตอนนี้ก็ประมาณ 30% ในเรื่องของยอดขายนะครับแล้วก็พยายามที่จะ maintain เรื่อง margin ให้ได้ใกล้เคียงกับเดิม
แต่ดูเหมือนปีนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการเข้ามาเป็นบริษัทมหาชนเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ความแตกต่างหลังจากที่เข้ามาสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วครับธุรกิจได้รับอานิสงส์หรือว่ามีปัจจัยบวกยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ก็มีเกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือนะครับเรื่องการทำงานเนี่ยโอเคแหละเราก็พยายามที่จะทำงานเหมือนกับบริษัทเป็นมหาชนเนี่ยมามันเป็นประมาณสักปีหนึ่งก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของการที่จะมีโครงการเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับทางด้านของความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินหรือว่าความน่าเชื่อถือต่างๆจากกับลูกค้าเนี่ยก็มีมากขึ้นก็สามารถที่จะทำให้เรา
ครับ ครับ
รับงานหรือว่ามีโอกาสรับงานเนี่ยได้มากขึ้นด้วยครับ
ครับไปพูดถึงเป้าหมายระยะยาวกันบ้างเมื่อสักครู่นี้บอกไปว่าต่อไปนี้เนี่ยสัดส่วนของธุรกิจที่เป็นไฟ
ครับ ครับ
อาจจะลดลงมาบ้างแล้วก็ไปเพิ่ม IT Solution แล้วก็มีสัดส่วนที่เป็นธุรกิจ
ครับ ครับ
Data Center หรือว่า Cloud เพิ่มเข้าไปอีกนะครับทีนี้อยากให้มองไปถึง3ปีถึง5ปีข้างหน้าหน่อยครับว่า
ครับ ครับ
อนาคตเราวางตัวเองไว้เป็นยังไงอะไรจะเป็น New S Curve สำคัญครับ
ครับ ถ้าเกิดเป็นธุรกิจทั่วๆไปไฟก็ยังพยายามที่จะให้โตอยู่นะครับอย่างที่แจ้งว่าก็มีเกี่ยวกับเรื่องของเพิ่มสินค้าที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับเพิ่มพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีสินค้าเพิ่มขึ้นมาเพิ่มมูลค่าสินค้าเข้าไปนะครับแล้วก็เรื่องของ
ครับ
IT นะครับเราก็มองว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันเรื่อง IT หรือ AI เองเนี่ยก็เข้ามาอยู่กับชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นมาโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับการที่จะ
ครับ อืม
ใช้บริการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บริการ ทางด้านของ customer service เองนะครับหรือว่า healthcare ในอนาคตเองเนี่ยก็จะเป็นมี AI เนี่ยเข้ามาช่วย บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานต่างๆมากมายนะครับเราก็คิดว่า AI ยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่นะปัจจุบันโดยเฉพาะประเทศไทยเองนะครับเราก็มองว่าจริงๆยังเป็นความท้าทายที่น่าสนใจที่มีธุรกิจใหม่ๆซึ่งปัจจุบันเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าธุรกิจพวกนี้มีอยู่เกี่ยวกับด้าน AI นะครับธุรกิจใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็มองว่าเราพยายามที่จะศึกษาทางด้านนี้ให้มากที่สุดเพื่อจะเตรียมความพร้อมของเราเองเนี่ยให้ดีที่สุดตอนที่โอกาสมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะ โตแบบก้าวกระโดดได้ ดีกว่าคู่แข่งที่อาจจะยังไม่ได้เข้ามาสู่ธุรกิจนี้ณปัจจุบันตอนนี้เหมือนเรานะครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้ฝากถึงนักลงทุนที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังดูหุ้นของ
ครับ ครับ
LTS หน่อยนะครับในฐานะที่เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ปรับตัวขึ้นมา
ครับ ครับ
ได้อย่างร้อนแรงในปีนี้เลยนะครับมีอะไรอยากบอกกับนักลงทุนบ้างครับ
ครับ ครับ ก็สำหรับหุ้น LTS เองนะครับเราก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะครับแต่เราก็ มี ความฝันที่อยากจะโตไปในอนาคตอย่างยั่งยืนนะครับโดยธุรกิจที่เราก็อยากจะเน้นไปในธุรกิจที่มันเป็น mega trend อันใหม่นะครับโดยที่ยังอยู่ในเวฟแรกของธุรกิจอยู่นะครับแล้วเราก็ มีความตั้งใจจริงในการทำงานแล้วก็จะพัฒนาบริษัทให้เติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณพัฒน์มากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบรายการของเราแล้วก็ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆด้านการลงทุนอย่าลืมกด Follow กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางของเพจ The Opportunity นะครับ